สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม กว่า หกสิบสี่ ปีของการทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ สื่อสารสร้างความเข้าใจในนโยบายสำคัญของรัฐบาล และสะท้อนความต้องการของประชาชนสู่รัฐ เน้นความถูกต้องและเชื่อถือได้ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ผ่านสื่อในสังกัด ได้แก่ สถานีโทรทัศน์ สอง สถานีคือ NBT Songkhla และ nbt ยะลา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้า สถานี สิบห้า คลื่นความถี่ ได้แก่ ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุไหงโกลก และเบตง เสริมด้วยสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มจำนวน หกสิบเจ็ด Account มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน นอกจากนี้ยังมีประชาสัมพันธ์ เจ็ด จังหวัดร่วมขับเคลื่อนการทำงาน สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก มีบุคลากร สามร้อยสอง อัตรา ข้าราชการ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน พนักงานราชการ ห้าสิบห้า คน และลูกจ้าง หนึ่งร้อยสิบสาม คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับงบประมาณสำหรับการทำงานดังนี้
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบริเวณข้างซอย ที เค Park ค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดนะคะทำให้มีผู้ได้
ภารกิจสำคัญของสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก คือการบริหารประเด็นการสื่อสารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยปัจจุบันช่องทางการสื่อสารที่เปิดกว้าง ส่งผลให้ข่าวปลอม ข่าวบิดเบือน ถูกแชร์ในพริบตา บางประเด็นบอบบางจนสร้างความเกลียดชัง กระทบต่อความมั่นคง ติดลบในสายตาประชาชน ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของหน่วยงานภาครัฐ จึงได้นำกลไก เอส บี ไอ ซี Southern Border Information Center มาเป็นเครื่องมือการบริหารประเด็นการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานความมั่นคงและภาครัฐในพื้นที่ ยึดหลักกระบวนการทำงาน ง่าย สะดวก และรวดเร็ว ผ่านกลุ่มไลน์ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ โดยถอดรูปแบบมาจากกลไกชี้แจงประเด็นในระดับประเทศมาปฏิบัติในพื้นที่
รักษาความมั่นคงภายในสี่ส่วนหน้าเนี่ย
สำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ได้แต่งตั้งเจ้าที่นะครับไป
มีประเด็นที่ต้องชี้แจงสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ผ่านกลไก เอส บี ไอ ซี จำนวน สี่สิบหก ประเด็น ซึ่งตัวเลขปัจจุบันจำนวนการชี้แจงลดลง เนื่องจากหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ชี้แจงสร้างความเข้าใจกับประชาชนทันทีที่เกิดเหตุการณ์ โดยกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่นำประเด็นมาขยายผลสร้างความถี่ในทุกสื่อทุกแพลตฟอร์ม
จากการดำเนินงานของสอบตได้ชี้แจงถึงกรณีสื่อออนไลน์นะคะ ในการนำเสนอข้อมูลการคัดเลือกสมาชิกสภา
เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในรอบ
ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วม
ห้าสิบ ปี สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร รายงานเหตุการณ์ และสื่อสารช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาล และหน่วยงานภาครัฐ ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง
ให้อพยพโดยเร็วนะคะ เพราะว่า
รัฐบาลห่วงใยนะคะ พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ก็ช่วยได้ไปเยอะเหมือนกันค่ะเงินเก้าพันที่รัฐบาลให้มาค่ะ
และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เดินทางติดตามและรายงานข่าวการประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะ
ที่ทุ่งมีนาเพื่อเข้าสู่การประกอบพิธีฮัจญ์อย่างเป็นทางการครับ
ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายออกจากทุ่งมีนาไปยังเมืองเมกกะเพื่อปฏิบัติศาสนกิจต่อเนื่องครับ
เพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจการประกอบพิธีฮัจญ์สู่ประชาชน
โดยเมื่อวานนี้เป็นการขว้างเสาทั้ง สาม ต้น ซึ่งเป็นการขว้างเสาหิน
ขณะเดียวกันยังได้รับความเชื่อมั่นจากสภาความมั่นคงแห่งชาติไว้วางใจให้กรมประชาสัมพันธ์จัดส่งทีมข่าวเกาะติดชีวิตนักศึกษาไทยในอียิปต์และอินโดนีเซีย ถ่ายทอดประสบการณ์การศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทย โดยมีสมาคมนักศึกษาและสถานทูตไทยดูแลสวัสดิภาพ พร้อมแนะแนวทางเลือกในการประกอบอาชีพในอนาคต สานฝันน้องๆมุสลิม ด้านการพัฒนาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ตั้งเป้าเป็นปีแห่ง ซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อสร้างพลังในการขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ โดยจะพัฒนาคนทุกระดับ ติดอาวุธทางปัญญาด้านดิจิทัล คู่ขนานสื่อหลัก สร้างอินฟลูเอนเซอร์ ส่งข้อมูลข่าวสารให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ขยายเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนเพื่อเป็นสื่อกลางการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีของเครือข่ายในพื้นที่ เราพร้อมเปิดบ้านต้อนรับทุกภาคส่วน ประเดิมต้นปีด้วยสวทสงขลา เปิดรังบินหลา ขยายความร่วมมือสร้างสรรค์สื่อเข้าถึงชุมชน ตามมาด้วยกิจกรรม เปิดบ้านกินเล่นเส้น แอท สวทปัตตานี รวมภาคีเครือข่าย สานพลังการสื่อสารชายแดนใต้
เรายังคงยึดมั่นแนวทางการทำงานที่ว่าแหลงทุกเรื่องชัด คลี่เรื่องรัฐให้ฟัง ชูพลังสื่อสารสันติสุขค่ะ